จะเข้าตัวเองนะจะบอกไว้เลยนะ จริงๆไม่ควรจะไปพูดเรื่องพวกนี้เลยด้วยซ้ำไป ควรจะนิ่งๆอยู่เฉยๆก็ ทำมีหน้าที่อะไรก็พูดไปอย่างอื่นนะแต่อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาพูดนะ หรือไปพาดพิงกับทางเนี้ย ไม่ได้นะไอ้ตีนะ <laughs> ไม่ได้นะ โอ้โดนเยอะนะโดน แม้แต่ ระบบยังโดนเลย ยังโดนเขายังต้องสอบสวนว่าเพราะอะไรยังไง เห็นไหม นี่แหละแอดก็ถึงงงว่าเอ้า เขามีบางคนนะครับที่เคยมาครั้งแรก ที่มาตรวจครั้งแรก แล้วก็มาครั้งสองด้วย แต่เขาก็ไม่ได้รู้แหละคนนี้เขาไม่ได้รู้ด้วยแหละว่า เพราะว่าในใบเอกสารนะมันมีแค่ใบเดียวเฉยๆที่เอามาใบเดียวเฉยๆเขาก็เลยไม่รู้มั้งว่าแต่เขาก็ไปตรวจที่อื่นไง ไปตรวจที่อื่น แต่ไอคนที่มาด้วย 2-3 คน เขาไม่รู้แล้วว่าไปตรวจตรงไหนบ้าง แต่รู้ว่ามันไม่ใช่ที่เดิมอะเอาง่ายๆไม่ใช่ที่เดิมอะ <laughs> ย้ายที่ใหม่ เห็นไหม นั่นไง นะครับแต่ถ้ามันมีเอกสารมาอีกเนี่ยเขาก็จะดูนะคิดว่าเดี๋ยวครั้งที่สองเนี่ยเขาจะมา ครบ มาเอาครบมาเอกสารมาครบว่าชี้จุดเลยอะไรทุกอย่างครบถ้วนเลย พิกงพิกัดเศษสัตว์เรียบร้อยอะไรเงี้ยว่าตรงไหนข้อพิพาทอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเขาก็จะมาตรวจดู ก็ประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดอะไรจะเป็นยังไงแบบไหน เดี๋ยวบางที ผู้ร้องเขาอาจจะมาเองก็ได้นะมาดู เองด้วยว่า สุดท้ายนะครับมันถูกที่หรือมันมีการเพิ่มเติมอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้นะบอกได้เลยว่า ไม่เกี่ยว กับคนในหมู่บ้านเลย ไม่เกี่ยว คนในหมู่บ้านเขาไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เลย เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปเขาก็ทำหน้าที่ ทำไป คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะเกี่ยวข้องไปด้วยกัน นี่แหละ เสียหายเยอะนะ FC นะงานนี้นะ เยอะๆแล้วก็หลีกเลี่ยงก็ลำบากด้วยมันไม่มี ข้อกฎไหนเลยที่จะละเว้นนะครับไม่มีเพราะว่าอันนี้เขายังโดนเลย อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกัน มันโดนได้ยังไง แต่เขาไปตรวจดูแล้วนะครับไอ้ของไอ้ที่ของช่างใหญ่เนี่ยเขาไปตรวจดูแล้ว ว่ามีคนเคยไปขอ เคยไปขอซีลงซีหลอกไหมนะครับไม่มี FC ไม่มี เขาไปตรวจดูแล้วย้อนหลังไปดูเลยว่ามีคนมาขอ ใบนี้ไหม เอาไปซีล็อกหรือไปคัดสำเนานู่นนี่นั่นไหมเคยไปเคยมีไหมถามเขาดูแล้วที่นั่นเขาบอกว่าไม่มีใครมาขอดิเขาพูดอย่างนี้เลย อ้าว แล้วยังไงไปไหนไปขอที่ไหนมาวะเนี่ย เขาบอกไม่มีถ้ามีเนี่ยจะมีการเซ็นชื่อไว้ มีการเซ็นชื่อไว้แล้วก็เสียค่าธรรมเนียม20หรือไงเนี่ย นะเขาจะเสียแค่นั้นเอง ค่าซีล็อกมาให้แล้วก็เซ็น ประทับตาเซ็นกำกับ เห็นไหม เขาบอกว่าตอนแรกไม่มีใครเลยไปขอเขาว่างั้นนะ <laughs> เอาแล้วให้ไปไปทำอะไรวะเนี่ยงงไหม งงนะ ที่ให้ไปเนี่ยไปทำอะไร ไม่ไปขอ นี่แหละมันเป็นเหตุสาเหตุถึงว่าเราถึงพลาดเนี่ยถึงแพ้ เห็นไหม FC มันต่างกันไหม จริงๆก็น่าจะควรไปทำอ่ะนะ ควรจะไปขอได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องมาบอกทางเจ้าของเขาว่าเอ้ยมันติดปัญหาตรงไหนยังไงใช่ไหม จะได้ไปเคลียร์ให้ จะได้ไปเคลียร์ให้ เพราะช่วงหลังเนี่ยที่เขาไปเคลียร์เนี่ย เขาก็ไปขอได้แล้วเขาก็เอาเจ้าของเดิมไปด้วย เอาไปด้วย เอาเป็นที่ยืนยันเอาไป เป็นสิ่งยืนยันว่านี่นะเจ้าของเดิมนะไม่ใช่มา ไปขอโดยพลการนะ แล้วเขาก็จะบอกตำแหน่งเขาคืออะไรยังไงแล้วก็ไปขอ ก็ได้ ไม่นานเท่าไหร่ก็ได้มา แล้วก็ถึงเอามา ปลูกเห็ดกันไง เห็นไหม FC มันต่างกันไหมล่ะ เขาทำอยู่ตั้งนานสองนานไม่ได้แต่ขานี้เขาไปทำไม่เท่าไหร่ก็ได้แล้วมันคนละอย่างคนละอย่าง แปลกดีเหมือนกัน นะ FC นะเรื่องนี้มันงงๆอยู่นะ เชื่อได้เลยว่าทางนี้นะเขาโอเคแล้วนะเดี๋ยวก็อีกหน่อยก็คงจะประสบความสำเร็จแหละนะครับทางนั้นนะ แต่มันต้องหวังว่าทางนี้ดูบ้างนะครับทางนี้จะเป็นยังไง ดูบ้างว่าทางนี้เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน FC ว่าเขาจะเอาตัวรอดยังไงแบบไหน ขนาดทางนี้เขา มีอันนี้แท้ๆยังผิดพลาดเลย แอดก็บอกแล้วนะครับ FC นะแอดก็บอกว่าเอ๊ะ ถ้าเขามีเนี่ยเราจะแพ้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะโอ้เขาไม่ได้เอาไปขึ้นเอาไปเคลียร์ นะครับแล้วที่เขาถืออยู่นะ ในภาพนะในภาพที่เขาถือ จริงๆมันต้องเอาเป็น ที่เขาพูดทั่วไปเขาน่าจะเอาเป็นของภาพถ่ายของ ทางทหาร นะครับทางทหารเนาะ ถ้าเอาภาพถ่ายทางอื่นไม่ได้ต้องเอาภาพถ่ายของทางทหารเนี่ยมันจะครอบคลุมทั้งหมดเลย มันจะมองชัดเลยภาพ top view มองลงมา จะสุดไหนยังไง แต่เขาบอกว่ามันไม่มีป่าเนี่ยมันสุดห้วย ที่ชาวบ้านคือสุดห้วยเป็นหลักนะ FC แล้วห้วยนั้นน่ะมันก็วิ่ง curve เข้าไปหาใต้สะพานเลยไปทะลุฝั่งนู้นน่ะ <laughs> FC ดูเอา นะ มันไม่มีป่าเลย FC มันวิ่งไปน่ะเลาะห้วยไปเลย ที่ชาวบ้านน่ะเลาะห้วยไปแล้วก็ ทะลุใต้สะพานไปเลย แล้วมันก็ไปสุดเลย เอ๊ะก็ถึงว่าแล้วมันมีตรงไหน ฝั่งนู้นก็เป็นที่ของชาวบ้านฝั่งอีกฝั่งคลองก็เป็นที่ของชาวบ้านเขาทำนากันทางนี้ก็ทำสวนยางกัน มันมีตรงไหนที่มันจะเป็นป่า มันมีตรงไหน เราได้เห็นความจริงเรารู้ไงโอ้มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ได้ซับซ้อนนะเรื่องพวกนี้ไม่ซับซ้อนอะไรเลย ง่ายๆแต่ว่ามันเข้าใจเป็น มั่วเอง <laughs> มั่ว ไม่น่าเลยนะแอนบอกเลยไม่น่าเลย ไม่น่าเอาขานี้มาทำเลย มันถึงได้พินาศสันตโลทุกวันนี้นะครับ คุณกันนิกาสวัสดีครับผมนะครับ เร นูนะครับสวัสดีครับเรนูนะ นี่แหละนะครับเราก็ต้องสู้ไป อันนี้ก็ ไม่มีใครมากล้ามาพูดเรื่องพวกนี้อีกแล้วแอดกล้าพูดเดี๋ยวพูดไปก็เข้าตัวมันเองนั่นแหละ มันก็พูดโอ้ไม่มีหรอกสคอไม่มีหรอกไม่มีเรื่องของมันนะ <laughs> เรื่องของมัน ไม่มีมันทำอะไรได้ไหมล่ะมันไปร้องเรียนได้ไหมไม่กล้า มันเคยไปร้องแล้วเห็นไม่มีผลไหมไม่มี ไม่ไปตอนแรกดันไม่ไปตอนหลังดันทะลึ่งจะพาลูกน้องไป <laughs> แล้วเป็นไงโดนตอกหน้ากลับมาหงายท้องหงายไส้กลับมาเห็นไหมล่ะ ไม่มี ไปได้ยังไงอ่ะ เจ็บปวดนะคนพวกนี้นะครับ เจ็บปวดเอาคอนเทนต์ เล่นคอนเทนต์กันไปนะครับ FC นะคอนเทนต์ที่คอนเทนต์แบบ ทำให้คนอื่นเสียหายทำให้คนอื่น ลำบากใจ เจ็บปวดไหม นี่ FC นะครับเดี๋ยวได้ดูกันต่อไปในเรื่องงานพวกนี้นะครับ จะได้เห็นกันนะครับ ว่าอะไรคืออะไร เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นะครับผม ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ นั่งแล้วเสียวหลังแวบแวบแวบอยู่เนี่ย FC วันนี้ก็ลืมซื้อ ไอ้ยานวดมา ลืมสร้างงาน เสียวแวบแวบแวบอยู่ ก็นี่แหละนะครับทักทายเข้ามานะครับนะ FC นะครับเมื่อมีอะไรยังไงก็คุยกันนะครับ FC แล้ว เรื่องโน้นเรื่องนี้ก็คุยได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา วันนี้ใครมีใครขึ้นบ้างนะครับวันนี้ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นเราจะได้ลงนะครับ FC บรรยากาศ นี่แหละนะครับ FC เนาะ ก็คงจะได้เวลาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณFC ทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็หวังว่า เราจะอยู่เป็นกำลังใจให้จนตลอดรอดฝั่งนะครับ จนถึง ช่วง ปลายปีนี้น่าจะรู้เรื่องนะครับเรื่องนี้นะครับปลายปีนี้แน่นอนนะครับแอดว่านะ ไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้านะแอดว่ามีอยู่สองตรงนี้แหละไม่เดือนมกรานะครับ อาจจะเป็นธันวาไม่แน่นะ อาจจะเลื่อนไปมกรานะ ก็เป็นไปได้นะมันมีโอกาสนะครับ แต่ว่ามันนานมาแล้วไงมันเขาก็เลื่อนมาหลายครั้งนะเนาะเลื่อนเวลามาหลายครั้งแล้วล่ะ ก็ คิดว่า มันสมควรนะครับ สมควรก็น่าจะ ให้ได้ถึงเวลาเราจะได้ไอ้นี่สักทีหนึ่งนะครับ เพราะมันจะได้ไปอีก step หนึ่งไง จะได้ไปอีก step หนึ่งแล้วก็จะดังขึ้นมาอีกแหละ <laughs> เหมือนตอนนั้นอ่ะ พอเริ่มจะว่ากันเดี๋ยวนักข่าวก็มาอีกนะครับ มากันอีกเยอะแยะมากมายแหละงานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวได้คึกคักกันจะพักหนึ่ง แต่มันก็จะไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วนะต่อไปนานๆเข้านานๆเข้าก็จะไม่เหมือนครั้งก่อนนะ มันจะต่างกันแล้วนะ ยิ่งเป็นช่วงสุดท้ายปีหน้าไปนะ ยิ่งเป็นช่วงสุดท้ายเนี่ย อาจจะต่างกันไปก็ได้ สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากต่างกันไปก็ได้ อาจจะเหงาหงอยกันไปอะไรกันไปนะครับ เยอะแยะ เมื่อเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปแล้วกัน FC ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในนิทานเรื่องนี้นะ จะเกิดอะไรขึ้น จะอาจจะได้เห็น ก็คงจะสมควรแล้วล่ะว่าพระเอกนางเอกเราจะได้อยู่อย่างสงบสุขนะครับอยู่อย่าง เป็นแบบ คนบ้านบ้านธรรมดาธรรมดาแบบไม่มีอะไร นะแกจะได้ไปทำอย่างอื่นได้อีกเต็มที่คือถ้าไม่มีเรื่องตรงนี้นะ แกจะไปได้อีกเยอะเลยนะ เอาจริงงานการแกเนี่ยแทบจะไม่มีว่างเลยแหละจะไปไกลได้อีกเยอะ คนนู้นคนนี้ชวนคนนี้ ชวนไปทำออกงานนู่นงานนี่ไปอีกเยอะแยะเลยแอนว่านะแต่ครั้งนี้ อาจจะติดขัดตรงนี้เพราะว่าพวกมันกระทุ้งกันอยู่เรื่อยไง <laughs> มันกระทุ้งกันอยู่เรื่อยแต่ถ้ามันหมดตรงนี้ไปมันก็กระทุ้งไม่ได้ มันทำไม่ได้หรอก ยิ่งห่างเลยล่ะ นะ ไปตรงนี้ยิ่งห่างยิ่งไปไกลๆเรื่อยก็ยิ่งห่างไปเรื่อย ยิ่งต่างชั้นกันไปเรื่อย ต่างชั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน FC นั่งไม่ไหวเสียวแวบแวบหลังเลยนะ FC